สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดินสามสิบหกพาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำแนวข้อสอบตรีโกณมิติสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ข้อที่หนึ่งครับจงหา ค่าของ x จากสมการ x คูณไซน์หกสิบองศาคูณแทนสามสิบองศาเท่ากับห้า ก่อนที่เราจะทำข้อสอบเราก็มาทบทวนนะครับค่ามุม ต่างๆนะครับไซน์สามสิบองศาเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ไซน์สี่สิบ สี่สิบห้ารูทสองส่วนสองไซน์หกสิบองศารูทสามส่วนสอง cos สามสิบองศารูทสามส่วนสอง cos สี่สิบห้ารูทสองส่วนสอง cos หกสิบองศาหนึ่งส่วนสองแทนสามสิบองศาหนึ่งส่วนรูทสามแทนสี่สิบห้าองศาเท่ากับหนึ่งแทนหกสิบองศาเท่ากับ รูทสามอ่ะวิธีเราสังเกตนะครับ ไซน์หกสิบองศานะครับจะเท่ากับ cos สามสิบองศา ไซน์สามสิบองศาเท่ากับ cos หกสิบองศาแล้วไซน์สี่สิบห้าองศา กับ cos สี่สิบห้าองศามันเท่ากันนะครับหลักการจำ อ่าเราก็มาเริ่มทำข้อสอบข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่านะครับ จงหาค่า x นะครับจาก x เท่ากับ rs คูณไซน์หกสิบองศา คูณแทน สามสิบองศาเท่ากับห้าเราก็แทนค่านะครับ x คูณไซน์หกสิบองศาก็คือ รูทสามส่วนสอง คูณกับแทนสามสิบองศาก็คือหนึ่งส่วนรูทสาม เท่ากับห้าข้อนี้ไม่ยากนะครับอ่ารูทสามมันตัดกันได้นะเราก็ตัด อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ได้ เท่ากับ x ส่วนสองนะครับเท่ากับห้าเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ได้ค่า x ออกมาเท่ากับ สองไปคูณห้านะครับก็ได้เท่ากับสิบข้อนี้ก็ตอบ x มีค่าเท่ากับสิบ เรามาฝึกทำตัวอย่างโจทย์ข้อที่สองครับจงหาค่า x จากสมการ x คูณในวงเล็บไซน์สามสิบองศายกกำลังสองบวก cos สามสิบองศายกกำลังสองลบแทนสี่สิบห้าองศาเท่ากับห้า เราก็เริ่มทำนะครับจากโจทย์กำหนดมาก็คือ x ในวงเล็บนะครับคูณกับไซน์ในวงเล็บสามสิบองศายกกำลังสองบวก cos สามสิบองศายกกำลังสอง ลบแทน สี่สิบห้าองศาเท่ากับห้าเราก็แทนค่าเข้าไปแค่นั้นเองครับไซน์สามสิบองศาก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสองนะครับแล้วก็ยกกำลังสองบวก cos สามสิบองศาคือรูทสามส่วนสอง แล้วก็ยกกำลังสอง นะครับแล้วก็ลบแทนสี่สิบห้าองศาเท่ากับหนึ่ง นะครับแทนสี่สิบห้าองศาเท่ากับหนึ่งแล้วก็ เท่ากับห้าแค่นี้เองนะครับจากนั้นเราก็ทำตัวที่มันยกกำลังสอง ก่อนเลยนะครับก็ได้เป็น x นะครับ ในวงเล็บก็หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองก็กลายเป็น หนึ่งส่วนสี่นะครับบวกรูทสามส่วนสองยกกำลังสองรูทสามยกกำลังสองได้สามนะครับสองยกกำลังสองเท่ากับสี่ แล้วก็ลบหนึ่งเท่ากับ ห้าอ่าในวงเล็บมันก็บวกกันได้เท่ากับ หนึ่งบวกกับสามก็เป็นสี่นะครับสี่ส่วนสี่ก็ได้เท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งไปลบหนึ่งนะครับ หนึ่งไปลบออกหนึ่งนะครับก็ได้เป็นอ่ะผิดจุดนะครับตรงนี้ได้เท่ากับหนึ่งเนี่ยในวงเล็บนี้ อ่าเนี่ยครับสี่ส่วนสี่มันได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณกับ x ก็ได้เท่ากับ x ก็กลายเป็น x ลบหนึ่งนะครับ เท่ากับห้าเพราะฉะนั้นหาค่า x นะครับก็ย้ายข้างลบหนึ่งมาขวามือกลายเป็นบวก ห้าบวกหนึ่ง x ก็ได้เท่ากับ หกข้อนี้ก็ตอบนะครับ x ได้เท่ากับหก ตอบข้อที่สามนะครับอ่าไม่ยากนะครับแนวโจทย์ แต่จะยากถ้าเราทำจำค่ามุมไม่ได้นะครับไซน์ cos tan มุมสามสิบ สี่ห้า หกสิบถ้าที่เราจำไม่ได้เราก็จะทำข้อสอบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆใกล้สอบแล้วนะครับต้องไปฝึกท่องฝึกจำให้ได้ เอาเรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่สามเขาบอกว่าจากรูปจงหาค่า x คูณ y เท่ากับข้อใด สิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ โดยมุมตรงนี้คือหกสิบองศา x คือด้าน ตรงข้ามมุมนะครับ y คือด้านประชิดมุม อ่าส่วนยี่สิบนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉาก โจทย์ข้อนี้ก็คือนะครับเขาต้องการ เช็คว่าน้องๆสามารถ จำนะครับในอัตราส่วนตรีโกณมิติได้หรือไม่นั่นก็คือ sin เท่ากับ ตรงข้ามมุมส่วนด้วยตรงข้ามมุมฉาก cos คือประชิดมุมส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก tan คือตรงข้ามมุมส่วนด้วยประชิดมุมลักษณะอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้หลักการนี้เราก็หาได้ มันก็ sin นะครับหกสิบองศาเนี่ย sin หกสิบองศาก็เกิดจาก ด้านตรงข้ามมุมส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็จะได้เท่ากับ x นะครับด้านตรงข้ามมุมตัวแปรคือ x ตรงข้ามมุมฉากคือยี่สิบก็ส่วนด้วยยี่สิบ ไซน์หกสิบองศามีค่าเท่ากับรูทสามส่วนสอง ก็เท่ากับ x ส่วนยี่สิบเราก็ย้ายข้างหา x ออกมาได้แล้วนะครับ x ก็ย้ายข้างครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ ย้ายข้างไปนะครับ ก็กลายเป็นนะครับ ยี่สิบคูณรูทสามส่วนด้วยสองฮะ x ก็ได้เท่ากับ สิบรูทสามนะครับ สองตัดตรงนี้นะสองตัดกับ ยี่สิบก็เหลือสิบนะก็กลายเป็นสิบรูทสามเราก็ได้ค่า x ออกมาแล้ว พี่ขอยัดย้ายนะ เพื่อให้มองเห็นภาพชัดเจนอ่าเราก็แยกนี้ปึ้ง เสร็จแล้วเราก็หาต่อก็คือเราหาค่า เปลี่ยนสีนะสีเขียวแล้วกันอ่าต่อไปเราก็หาค่า y นะครับ หาค่า y ก็ค่า y ก็ต้องใช้ cos นะครับ จาก cos หกสิบองศาก็ได้เท่ากับด้านประชิดมุมส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็ได้เท่ากับ y ส่วนด้วยยี่สิบ cos หกสิบองศามีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองครับก็เท่ากับ y ส่วนยี่สิบก็ย้ายข้างหา y นะครับ y ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบส่วนสอง y ก็เท่ากับสิบเราก็ได้สองค่ามาแล้วนะครับที่โจทย์ให้หาคือ x เท่ากับ สิบรูทสาม y เท่ากับสิบโจทย์ถามว่า x คูณ y ได้เท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น x คูณ y นะครับ x คูณ y ก็ได้เท่ากับ สิบ รูทสามนะครับ คูณกับ สิบ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย รูทสาม ข้อนี้ก็ตอบ ข้อที่สามนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย รูทสาม อ่ะไม่ยากนะครับ แนวโจทย์น้องๆก็ไปลองฝึกทำดูนะครับ อ่ะเรามาฝึกทำแนวโจทย์ข้อที่สี่กันดูนะครับ เขาบอกว่าถ้านะครับ สามแทนเซตาเท่ากับสองแล้วนะครับ สามคูณไซน์เซตาลบคอสเซตาส่วนด้วยนะครับ หกไซน์เซตาบวกสี่คอสเซตาเท่ากับเท่าใด วิธีทำนะครับ ตัวนี้คือตัวแปรสำคัญนะครับ เราก็ สามแทน เซตานะครับ เท่ากับสอง เพราะงั้นย้ายข้างนะครับ อยากรู้ว่าแทนเซตานะครับ ได้เท่าไหร่ก็คือเท่ากับสองส่วนสาม อ่ามันก็คือตัวอัตราส่วนสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับ นะครับ โดยตรงนี้คือมุมเซตาแทนก็คือ ด้านตรงข้ามมุมส่วนด้านประชิดมุมฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นสอง ตรงนี้ก็เป็นสาม เราก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสหาด้านที่เหลือนะครับ ด้านที่เหลือก็เกิดจาก square root สองยกกำลังสองบวกสามยกกำลังสองก็เท่ากับ สองกำลังสองเป็นสี่บวก สามกำลังสองเป็นเก้านะครับ ก็ได้บวกกันสี่บวกเก้าคือสิบสามก็ได้รูทสิบสาม เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากมีค่าเท่ากับรูทสิบสามอ่ะพี่ก็เขียน แค่รูทสิบสามพอนะครับ เราก็ได้ตรงข้ามมุมฉากเท่ากับรูทสิบสาม เสร็จแล้วโจทย์ถามหาครับ ในข้อสอบโจทย์ถามหาคือมันมีค่าไซน์ นะครับ มีค่าไซน์ มีค่าคอส เราก็ใช้สามเหลี่ยมมุมฉากนี้หาค่าไซน์ค่าคอสออกมาก่อน จากสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะครับ เราก็จะได้ไซน์ เซตานะครับ เท่ากับไซน์ก็คือด้านตรงข้าม มุมส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองก็คือ สองส่วนรูทสิบสาม เสร็จแล้วเราก็ได้ cos นะครับ cos เซตาก็เท่ากับด้านประชิดมุมนะครับ ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็เป็นสามส่วนรูท สิบสาม พอเราได้ค่าไซน์ค่า cos ออกมาแล้วนะครับ เราก็ไปดูในสิ่งที่โจทย์ให้หา อ่า คือตัวนี้นะครับ เราก็ลอกมานะครับ โจทย์ให้หาก็คือให้หาสาม ไซน์เซตานะครับ ลบ cos เซตานะครับ ส่วนด้วย หกไซน์ เซตาบวก สี่ cos เซตานะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเราก็แทนค่าสามไซน์เซตาก็คือสองส่วน รูทสิบสามลบกับ cos เซตาคือ สามนะครับ สามส่วนรูทสิบสามอ่ะตัวนี้ต้องปิดวงเล็บนะ เพราะว่าตัวนี้มันคือสามคูณกับไซน์เซตาโอเคไหมครับ เสร็จแล้วก็ส่วนตัวล่าง ตัวล่างก็คือหกคูณไซน์สามสิบอ่าไซน์เซตาคือสองส่วนรูทสิบสามนะครับแล้วก็ไปบวกกับสี่คูณกับ cos นะครับ cos ก็คือสามรูทสิบสามโอเคครับแล้วก็ออกมานะครับข้างบนก่อนนะครับสามคูณสองเป็นหกเราก็ได้หกส่วนรูทสิบสามลบสามส่วนรูทสิบสามนะแล้วก็ส่วนตัวล่าง ตัวล่างเราก็คูณเข้าไปนะหก สอง สิบสองนะครับสิบสองส่วนรูทสิบสาม สี่ สาม สิบสองก็บวกสิบสองส่วนรูทสิบสามอ่ะตัวนี้ส่วนเท่ากันใช่ไหมก็ลบกันได้หกลบสามก็เหลือสามส่วนรูทสิบสามนะครับส่วนข้างล่าง ตัวนี้ก็ส่วนนะว่าตัวส่วนก็คือรูทสิบสามเท่ากันก็เอาสิบสองบวกสิบสองเลยนะครับ ก็ได้เท่ากับยี่สิบสี่ส่วนรูทสิบสามมาเศษส่วนนะครับ ก็ได้เท่ากับตีลังกาขึ้นใช่ไหมครับก็กลายเป็นสามส่วนรูทสิบสามคูณรูทสิบสามส่วนยี่สิบสี่รูทสิบสามก็ตัดทิ้งนะครับ ก็จะได้เท่ากับสามส่วนยี่สิบสี่นะครับ ก็ตัดได้นะสาม หนึ่ง สามใช่ไหมสาม แปด ยี่สิบสี่ก็เป็นหนึ่งส่วนแปดข้อนี้ก็ตอบเท่ากับหนึ่งส่วนแปดก็ตอบข้อที่หนึ่งนะครับอ่าไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องทำตรงจุดนี้ให้เป็นโอเคไหมครับเนี่ยจุดนี้ให้เป็นก่อนนะครับ ก็คือโจทย์กำหนดมาก็คือสามแทนเซตาเท่ากับสองเราก็ย้ายข้างแสดงว่าแทนเซตาเท่ากับสองส่วนสามเสร็จแล้วเราก็มาเทียบในสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ หาด้านที่เหลือคือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับโดยใช้พีทาโกรัสก็จะเท่ากับรูทสิบสามเสร็จแล้วเราก็หาค่าไซน์นะครับไซน์ก็เท่ากับข้ามฉากเห็นไหมครับอัตราส่วนก็คือข้ามส่วนฉากนะครับก็กลายเป็นสองส่วนสิบสาม cos ก็เป็นด้านประชิดมุมนะส่วนฉากก็เป็นชิดฉากก็เป็นสามส่วนรูทสิบสามเสร็จแล้วก็มาแทนในสิ่งที่โจทย์ให้หานะครับ ก็จะได้คำตอบออกมา